มาพอชมผลงานของสีลายไม้ฟรีแฮนด์นะครับ ตอนนี้ผมทำการเขียนลายไม้ต่อลายไม้แล้วก็ซ่อนรอยตะปูนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงนะฮะของ ท่านลูกค้านะฮะเอามาให้เขียนลายนะครับ เราก็จะได้ไม้ที่ มีความ สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับตรงไหนเว้าแหว่งเนี่ยผมก็จะโป้ให้นะครับ แล้วก็จะเขียนลายนะทับลงไปนะครับ เพื่อให้เป็น ลายเดิมนะเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับลายแบบเดิมๆนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะฮะ มุมบนซ้ายคือก่อนทำนะครับภาพเล็กๆอ่ะคืองานก่อนทำ เราก็เติมลายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมใช้สีลายไม้ฟรีแฮนด์น้ำตาล1น้ำตาล2สีดำแล้วก็สีแดงนะครับ ในการทำงานนะครับ โทนไม้ก็จะประมาณนี้นะฮะขอบคุณให้การรับชมครับไว้เจอกันที่ต่อไปครับ สวัสดีครับ